มึง แจกเขาเป็น
นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้มาหามีมกัน
วันอาทิตย์
น้องชายไม่ได้มานะครับผมไปทอดแหกับพ่อ รังใหญ่เลยนะครับผม บางทีก็ท้อนะครับผมเรื่องทำคลิปเนี่ย
คนดูไม่เยอะ
คนดูมันน้อยนะครับผมก็
อยากจะทำแล้ว
<laughs> เจ้าตัวเล็กบอกไม่อยากจะทำแล้ว
อยากจะลบทิ้งแล้ว
<laughs> ก็รังใหญ่นะครับผม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมอทำตีเอง
เดี๋ยว ลองขอขึ้นดูนะครับผม ตรงนี้ก็ เนี่ยนะครับผมไอ้ที่มัน อ้าวเดี๋ยวที่มันจะย้อยลงมาข้างล่างนะครับผมเนี่ย เขาเรียกว่ามิ้มตัวผู้นะครับผมถัดไปก็พวกเป็น มิ้มงานนะครับผมที่ว่าถอดออกมาแล้วจะเป็นมิ้มงานตัวอ่อนนะครับผมหัวน้ำก็ พอได้นะครับผมแต่จะลุ้นกันฝนมันตกด้วยนะครับผม เนี่ยครับผม
มาเย่ไข่มดแดง
เป็นมิ้มงาน ไปลุยครับผม
เดี๋ยวผม
รังแรกกระโดนซะแล้วนะครับผม ดุนะครับผมโดนฝนด้วย
นี่ครับนานเจอที่ครับโอ้โหน้ำไม่ค่อยเยอะเลยครับโดนดูนะ
<laughs> หัวน้ำก็ปิดตาอยู่ รังสวยนะครับผมไปหากันต่อครับผม
ไปต่อ
ใบยูคาเนี่ยติดลูก อ่ะ รังที่สองครับผมหอยโข่งนี่ ให้เจ้าตัวเล็กตี เมื่อกี้ขับรถผ่านมาหอยโข่งเยอะนะครับผม แต่มันอยู่สูงปลายกิ่งเลย เห็นนี่ง่ายหน่อยก็เอาอันนี้ นะครับผมก็ ดู
น่าจะลังใหญ่
มันเอ้ยแตก โอ้เคาะอะไรเงี้ยน่ะ โอ้น้ำ บางทีก็ท้อนะครับผมเรื่อง YouTube นะครับผมโอ้โห คนดูมันน้อยนะครับผม ต่อยไง
ป้องกันไว้ก่อน
โอ้โหเจ้าตัวเล็กเขย่าเลย มันยังไม่หดดีเลย นี่ครับผม น้ำมีไหมลูก
ไม่รู้ เยอะว่ะ
<laughs> เยอะไง
เอามาแล้ว เยอะกว่ายังใหญ่อีกหนักกว่ายังใหญ่อีก
เนี่ยขนาดเนี้ย คนก็ชอบซื้อกิน
นี่ครับพี่น้อง
เอาเดี๋ยวหัก ขนาดเนี้ยคนก็ชอบซื้อกินนะครับผม
เนี่ยอย่างนี้ลังเนี้ย10 บาท
<laughs> 10 บาทอ่ะไปเดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม อ่ะอีกลังแล้วครับผมหอยโข่งนี่ เดี๋ยวไอ้ตัวเล็กจะตีดิบ เดี๋ยวไอ้กล้องยังไม่เห็นเลย
ยัง
อ่ะเขย่า
น่าจะเขย่าใส่หัวตัวเองปุ้ง
ซัดดิบเลยฝนตกด้วย ค่อยๆ
เล็กแต่
เอาสิตัด โอ้หลุมแล้ว
บ้าคลั่ง วัยรุ่นบ้าคลั่ง โหลงมาแล้วอ้าว
มานี่พ่อตัดเอง
นี่ครับ เล็กแต่แจ๋วครับ
สวยกว่าเมื่อกี้หน่อย น้ำเยอะ ไป
ดูครับ เขาตั้งค่ามาให้
ลังที่สี่ครับ ลังใหญ่นะครับผม อยู่ว่าต้นละกำ หนามก็
พอได้
ไม่ใช่เล็กเลยนะหนามเนี่ยหนามละกำเนี่ย แต่ตัวเล็กจะขึ้นเองนะครับผม นี่
ง่ายๆเยอะ
ขึ้นง่ายยุบเลย กำลังเล็มหนามนะครับผมหนามมันยาวมาก
อย่างเงี้ยเขาไม่เรียกชิวๆเขาเรียกชิว
ก็ลังใหญ่นะครับผม ลังที่สี่นะครับ
ๆอยากไปน่าเกี่ยวไม่ได้
ไม่เกี่ยว ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์สับตะไคร้นะครับผม ก็อยากจะท้อ <laughs> ก็ท้อกันซะแล้วนะครับผมทำคลิปกัน คนดูไม่ค่อยมีนะครับผม <coughs> จุดยังลูก <coughs> กว่าจะได้คลิปแต่ละทีดูนะครับผมลำบากยากเข็น ไปครับผมเดี๋ยวลุ้นกัน อ่ะจับตัวเล็กตัดลงมาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมน้ำปิดตาสวยเลยนะครับผม เนี่ยหลังก็ โอเคอยู่นะครับผม เหนื่อยไหมหนู
โดนสองแม่
โดนสองแม่เลย
แต่ไม่ปวด
นะ พอบอกแล้วอย่าประมาทหลังที่สี่นะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันใหม่ครับผม
เนี่ย
นะ นี่ครับผมเจ้าตัวเล็กโดนไป นู่น
แล้วก็นี่
เจ็บไหม
ท่อเลือดแต่ไม่
อ๋อเลือดไปครับผม
คันด้วย
อันนี้รังที่ห้านะครับผม หัวน้ำ โอ้โหออกปีก รู้สึกว่า ใหญ่ด้วยแต่หัวน้ำ ลูก เจ้าตัวเล็กเขามองเห็นเนาะผมขี่รถอยู่ฝั่งถนนนะเขาแงะมาเห็นเลยก็ขี่รถอ้อมมาฝั่งอันนี้ เดี๋ยวผมจะตีเองครับผมอยู่กับต้นตะโกนะครับผม ไม่ใช่ฉลาดนะ
นั่งอย่างนี้พ่อ
ไปครับผมทำค้อนตั้งๆครับผม เดี๋ยวลุ้นกันเอาลงมาดูนะครับผม อ่ะรังที่ห้าครับผมนาย
นี่น้ำอ่ะ
หนามน้อยเองเนี่ย เนี่ยครับผม
ตัดครับ
ขอลังครับผมจะเอาไปให้พ่อเขา
ต้มยำ
ต้มยำกินนะครับผมก็ถามวันนั้นด้วยที่ว่า เจ้าตัวเล็กเขามาทำรายการบอกว่า ไอ้ มิ้นต้มยำไปไหนหมด บอกว่ากินกันหมดแล้วนะครับผมนี่ครับผมขอไปต้มยำ
ไม่มีก็วางไว้ให้เขาดู
น้ำมีหน่อยฮะไว้ให้มิ้มกินไป
เดี๋ยวเอาไว้ตรง
ไปครับผมเดี๋ยวไปดูกันใหม่รังที่5แย่หน่อยไปครับผม รังที่6ครับผม แต่ไม่เอาครับผมเนี่ยดำๆเนี่ย มีรังนกกระจาบด้วย เนี่ยครับผมไปครับผมดูกันใหม่ นี่รังที่เท่าไหร่ลูก
8เอ้ย 7ครับ
เฮ้ย <laughs> อันนี้รังที่7เนาะ ขอเลยรังที่7นี่นะครับผม นี่ ไปเดี๋ยวเจ้าตัวเล็กลุยนะครับผม ก็
มันเริ่มขยับแล้วมันเริ่มจ้องแล้วอ่ะดิ
เสร็จจ้องก็ลุยสักทีเลย
เอาไปชักมาเตะ
เจ้าตัวเล็กกำลังตีนะครับผม รังที่7นะครับผม
ไม่7ก็ 8
เดี๋ยวลุ้นกัน โอ้โหหัวน้ำสุดยอดครับผม ตัดดีลูกหัวน้ำดีกว่าเขตนู้นเลย สวย แต่วันนี้เจ้าตัวเล็กก็โดนไปเยอะนะครับผม
เอ๊ะเลย
นี่ครับผม ว่าแต่หลังเนาะ
เดี๋ยวเอารังนี้ตัดแล้วรังนู้นใส่
ดูน้ำ
เพราะเอารังนี้ออกเอามาตัดมาจะมาพาด
ไปออกมา ไป ไม่ต้อง เดี๋ยวไปให้ปู่เองต้ม
เอา รังนี้เอารังนี้
ไป ไปครับผมหาใหม่
ครับรังที่8ครับอยู่สูงอยู่ครับ ใหญ่เลยครับเดี๋ยวพ่อเขาขึ้นไปตีครับน้ำไปเลย นี่
ไป
สูง
ขอลุย
ลุยครับนี่ครับดูต้นกำด้วยสิ โอเคครับ
เอากำช้ำชอง
เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวค่อยดูนะครับ ดูกันครับ
อ่ะเอาลงมาแล้วนะครับผม สวยงามสุดยอดนะครับผมนี่ หลังที่8นะครับผมหัวน้ำแน่นๆนะครับผม
โบโบ เด้งเด้ง
โอ้โหสุดยอดทั้งหมดเป็น10นะครับผมแต่เอามาแค่7ลัง นะครับผม แล้วก็ไม่ได้ถ่ายมั่งที่ถ่ายให้ดูก็ไม่ได้ตีมั่งก็มีนะครับผม
7 ลัง 8 ลังครับ นี่ครับดูนิ้วครับ
นี่เจ้าตัวเล็กโดนบวมปีง
บาดแล้ว
บวมเป่งไม่ใช่บวมเป่ง ไปครับผม
นี่ มันเป็นร่อง
ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับผมคนดูเข้ามาดูเยอะๆหน่อยนะครับผมโอ้โห ชักท้อเรื่องคลิปแล้วนะครับผมไม่ค่อยมีคนดูนี่ ท้อนะครับผมก็อยากมีกำลังใจด้วยนะครับผมไปครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เจ้าตัวเล็กไป เอาหนูเอากรรไกร
ใส่กล่อง
เล็มหนามออกที่เนี่ย
ใส่กันไกล
หนามละกำเนี่ยไปครับผม